ควร นางจึงสาปให้พระสนิหากมองดูใครแล้วจะต้องถึงแก่ความพินาศ พระนางอุมาเทวีเห็นพระสนิมองแต่พื้นไม่กล้ามองลูกของนางจึงบอกให้พระสนิมองมาที่หน้าพระกุมารบ้างพระสนิก็ไม่กล้ามองและเล่าคำสาปให้ฟังแต่พระนางอุมาเทวีไม่เชื่อบอกให้ดูเมื่อพระสนิเหลือบมองทำให้เศียรของพระกุมารขาดกระเด็นขึ้นไปอยู่บนสวรรค์บางตำนานก็ว่าไม่เป็นเถ้าถ่าน พระอุมาเทวีเสียใจมากที่ลูกต้องตายและพระนางก็เคืองพระสนิมากจึงสาปให้พระสนิพิการ พระนารายณ์ได้เสด็จทรงครุฑไปยังแม่น้ำบุตรประพัฒไปพบกับช้างนอนหลับที่หันหัวไปทางทิศเหนือพระนารายณ์จึงตัดเศียรช้างนั้นมาต่อให้กับร่างของพระกุมารทำให้พระกุมารมีเศียรเป็นช้างกลายเป็นพระพิฆเนศแต่บางตำราก็ว่าพระสนิถูกสั่งทำโทษให้ไปตัดหัวลูกช้างไอยราตะในป่ามาต่อเข้ากับตัวของพระกุมารด้วยตนเอง